เอาละพี่ซีตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะพี่นะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็กลับมาอยู่กันในเกมผีที่เราเคยเล่นกับไอ้เจมนะเออในสมัยนั้นเนี่ยผมเล่นผมไม่กลัวเพราะว่าเรามากันเยอะนะแต่วันนี้นี่กูว่ามีการกรี๊ดกันเกิดขึ้นแน่ๆพี่ก็ตอนนี้นี่เรากลับมาอยู่กันในเกมมันถามว่าอะไรปาซิฟี <laughs> อุ้ยไม่อยากเล่นเลยอ่ะคือเกมมันทำภาพมันเออมันทำภาพมันสยองขวัญด้วยนะแล้วแบบแล้วแบบผีผีมันอยากวิ่งเร็วเลยอ่ะมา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 เริ่มเลยแล้วกันนะ
ไม่อยากยุ่งเลยอะ เออ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงสตาร์ทเกมไปเลยเฮ้ยเฮียกูกลัวจริงๆนะเฮียเกมเนี่ยถ้ามันเล่นแบบกันเองอ่ะ
เออ
โอ้โหดูภาพดิ
<laughs>
ไปพี่
บูมอยู่ไหน
กูอยู่ตรงนี้ไงพี่ โอ้ยให้ตายเหอะ
เกมมาให้เราทำอะไรเราว่าลืมละ
เกมมันเหรอเกมมันรู้สึกจะให้เราปราบผีมาเวีย
ปราบผีเลย
เออบริษัทกำจัดผีไงพี่เฮ้ยเขาบอกว่ามันอาจจะมีโอกาสที่แบบว่าเปิดมาปุ๊บแล้วก็โดนเลยนะพี่นะ
ป่ะแบบว่าตรงนี้เลยเหรอตรงนี้เลยป่ะ
เออ ตรงนี้เลยแหละแล้วถ้าเราแบบอยู่เฉยๆนานๆที่เดิมเราก็โดนด้วยเหมือนกันนะพี่ ไอพี่เข้าเล่น pubg ไหม
เออเออ pubg ไง
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
คี นี่ไงพี่ประตูประตูกุญแจอยู่นี่คี
โอเค
เฮ้ย พี่ มึงเห็นปะ อย่ามา
เออ
อย่ามาทางกู อย่ามาทางกู ไอ้เหี้ยนี่อย่ามาทางกู เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้บั๊กเหรออ้าวตรงนี้กูจู้ได้เออ อ้าว
อ่า
อ้าวอ้าว เอาเรียบร้อยดิพี่เอาเอาไม่กลัวละแค่นี้ก็ไม่กลัวละ เฮ้ยเฮ้ยไอพี่ไปหาเลยพี่ไปหาเลย ไปหาของเลย
บูมมันอยู่ไหนบูมบูมบูมมึงได้กุญแจอะไรมา
กูได้หอคีมา
อ๋อคีโอเคโอเคประตูนี้บูมมึงต้องเปิดประตูนี้
ไอพี่แต่ผีมันอยู่ตรงนี้พี่
บูมบูมเดินลงมากูจะให้นี่ตุ๊กตา เอาไปเลย บูมลงมาลงมากูให้ตุ๊กตามาแล้วมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีตุ๊กตา
ไม่เป็นก็เฮียอะไรสัตว์ไอ้มึงดูมาตามกูดิพี่
เฮ้ยลองดูลองดู ลอง
ให้โจในขนาดในขนาดนั้นเอง
ลอง เออ
นี่ไงเอาประตูล็อกประตูล็อกมาเลยพี่ มันอยู่ไหนวะ
ตรงนี้ประตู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 นี้ เฮ้ยมันจะไม่ทำอะไรเราบูมนอกจากมันจะแปลงร่างมันจะไม่ทำอะไรเรา
เหรอมันเราไปชนมันดิ
ไอ้กูชนแล้วเนี่ยกูชนแล้วเนี่ยอ่ะกูยืนติดตัวมันเลยเห็นไหม
แล้วทำไมทำไมมันถึงไล่กูอ่ะ
มันไม่ไล่มึงมันไม่ทำอะไรมึง เอามันไม่ไล่พอเออมันไม่ทำอะไรต้องมันต้องต้องรอไปแปลงร่างก่อน
เออ เออเออว่ะเออว่ะไม่น่า
ไอ้งั้นบูมมึงมาถือตุ๊กตาถ้ามึงมีตุ๊กตาหนึ่งอันมึงยังไม่เป็นไรเว้ยถ้าโดนมันหลอกอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เออมาเก็บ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 
โอเคกูมีตุ๊กตาละ
เออโอเคเปิดประตูเปิดประตู
ไหนประตูอยู่ไหน
เนี่ยลองเปิดดูได้ไหม
โอเคได้
เออ ปิดประตูแค่นั้นเองมันเข้ามาไม่ได้
เยี่ยมมาก เฮ้ยแล้วถ้าเราไปยืนจุกอยู่ตรงนั้นมันมันจะไปฆ่าเราได้ป่าวะไม่ได้ใช่ปะ
ได้ดิมันบินได้ไงจำไม่ได้เหรอ
เออเออว่ะมันบินได้ แล้วเราต้องเอาตุ๊กตาไปเผาป่ะ
เออ
ใช่ปะ
เออใช่เออจำได้ละ
แล้วมันก็จะบังใครกูจำได้ ไอเสียงอะไรต่อแต่ต่อแต่วะ
เสียงมันไง
มันยังเป็นร่างน่ารักอยู่เลยนะ
ใช่เป็นร่างน่ารักอยู่เอ้ยกุญแจเหรอ เออเบดรูม
เบดรูม นี่ประตูนี้เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเอ้ย เออเออ
อย่าเข้ามานะ
ไอ้บูมบูมรีบมารีบเปิดประตูรีบมารีบเปิดประตูโอ้
เฮ้ย โอเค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 เฮ้ยเมื่อกี้มันหลอก
มันเอามันเอาตุ๊กตากูไปแล้ว
เมื่อกี้มันหลอกแล้วเหรอ
เออมันหลอกแล้ว
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะห้องห้องนี้ป่ะ อันนี้อยู่ในนี้ป่ะ
เอออยู่ในนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
นี่นี่นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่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 เออ
ไหนวะเผาไงวะ
ไอ้ต้องต้องการ basement อะ
นี่นี่นี่ wood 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 มี wood ละไหนทำไงอะ
บูมมันต้องการ basement room เว้ย
basement room ไป
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเราเราตั้งหลักกันก่อนไหมตั้งหลักก่อนไหม ฮะ
เออตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
เราเราเราหลังชนกำแพงไว้ก่อนพี่
โอเคกูชนอยู่
เอามันเร่งเครื่องละมันเร่งเครื่องละไอพี่มันเร่งเครื่องละ
ตายแน่กูตายแน่
เข้าไปดิวะ
เออ
เข้าไปดิวะ
เสียงเสียงหมดแล้วบูมไปไปไปเสียงหมดแล้วเสียงหมดแล้ว
โอเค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 
กูต้องหา อี basement room อะ ห้องเผาบูม
key basement room
เออมันเป็นห้องเผาเว้ย
เออ เราต้องหาห้องเผาให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม
เออ
เฮ้ย
เอ้ยมันเสียงอยู่ใกล้เลยว่ะ
เครื่องแรง เครื่องแรงก็เครื่องแรงก็เหรอ
บูมบูมบูมอยู่หน้ากูทีบูม
เฮ้ยมันจะลงมาป่ะว่าเดี๋ยวมันลงมา
หายไปยัง เออลงลงมาลงมามึงไม่เป็นไรเว้ยมึงมึงมีตุ๊กตากูจำได้ว่าตุ๊กตาช่วยได้นะ
โอ้โอ้
เฮ้ยเสียงมัน มันหายใจแล้วต้นคอกูเลยอะ แล้วมึงดูแสงตัวนั้นดิเห็นปะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเอามาเลยมาเลยเอามาเลยมาเลยเออนี่ไงเอาไปดิไอพี่เราต้องวิ่งหนีวิ่งห่นีวิ่งวิ่งขึ้นบนเร็วไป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 
เฮ้ยบูมมันบูมมาเลย วิ ง
กุญแจอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้
ขึ้นขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง ขึ้นไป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  เปิดเปิดหาไปเรื่อย นี่มีอะไรป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีชั้นต่อไปปะ
เฮ้ยกูโอ้กูมีตุ๊กตาแล้วกูกูรอดตายแล้ว
โอ้โหไม่มีเอ้ยฮอฮอคีอยู่นี่ฮอคีอยู่นี่มามามา
ไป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 
ฮอคีฮอคีฮอคี
เปิดประตูไปเลย
เออ โอ้นี่ไงทางขึ้นบนสุดบุ้มมานี่
โอเคโอเคโอเค โอ้เกมมืดมาก
มืดไปไหนก็ไม่รู้ เก็บไม้ไว้ด้วยนะ
มืด เฮ้ย
อะไรอะไร
เสียงเด็กน้อย ได้ยินป่ะ
เออ
มันคือตุ๊กตาเด็กเล็กป่ะ เฮ้ย ได้ยินป่ะ
เออนี่ เดี๋ยวต้องตามมันไปนะบุ๋มถึงเราจะกลัวก็ตาม
เออจริง อ้วนนี่แหละเป็น
เออหากุญแจ
เป็น keyword สู่ชัยชนะไอ้
เฮ้ย
ไป ไป
เฮ้ย
ไอ้พี่ขึ้นมาข้างบนพี่ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน เออชอบอะไรเครื่องเปล่า
ไอ้บุ๋มมานี่บุ๋มมานี่ปิดประตูปิดประตู
ไอ้พี่ เฮ้ย
ปิดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเอามาเราเด็กไปแล้วพี่มาเราเด็กไปแล้วหนีสิวะเร็วเร็ว นี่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 เข้าไปดิ
เฮ้ยนี่นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งมีอยู่นี่ตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค ก็ก็ก็มาดีครับก็มาดีครับโอเค
ออกทางนี้ได้ออกทางนี้ได้
ไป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 ต่อไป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 ต่อ
ไม่เราจะวนกลับมาทางเดิมวะอาจจะต้องหาชั้นล่างก่อนไหม
ใช่นั่นแหละสิ่งที่เราควรทำ
ไปหาชั้นล่างก่อนนะ แต่กูมาบนละ เอาบุงอยู่ไหนวะบุง
อ้าว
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 ใช้ได้ใช้ได้
ไอ้กูเจอกุญแจละ
กูอยู่ห้องเผาศพกูอยู่ห้องเผาศพ
ไอ้บุงกูเจอกุญแจใหม่บุงห้องบนสุดเลย
มึงห้องลงมาห้องเผาศพดิ
กูกลัว
มึงลงมาสิว่าเหี้ยมึงมีตุ๊กตาไอ้สัตว์นี่
โอเคก็แค่ลงใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ข้างกูเลยข้างกูเลย ไอ้บุงกูพยายามออกมาแล้วมึงอยู่ไหน
ลงมาข้างใต้พี่ข้างใต้ต้องลงมาข้างใต้
อย่าหลอกกูนะ บูอยู่ไหนอ่ะ
กูบอกว่ากูอยู่ข้างใต้สัตว์นี่
กูจะรู้ไหมมึงขึ้นมาสักนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไอ้แม่งบินผ่านหน้ากูไปเลย
มา
เออกูพยายามหามึงอยู่ตัวเนี้ย
มึงมาหากูข้างล่างก่อนมา เฮ้ย
มึงอยู่ไหนวะ
กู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 ได้ยินเสียงมัน
กูอยู่ห้องสมุดกูอยู่ห้องสมุด
ถ้ากูดับไฟมันจะหาเราเราเจอปะ
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไร
มันบินไล่กูมันบินไล่กู กูกูกูใส่เกียร์ถอยหลังโอ้โหโอ้โหถอยหลังถอยไม่ได้ถอยไม่ได้แล้ว ฮะ
เฮ้ยเสียงไฟใครวะ
มันมันไอ้บู
เฮ้ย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 โอ้
ไอ้บูกูอยู่ตรงข้ามมึง
ย เฮ้ยเดี๋ยวเจี๊ยก
เกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลัง
ไอ้วนวนได้ทั้งวันนะวนได้ทั้งวันนะ โอเคพี่เรามาเจอละไหนมึงได้มึง
โอเคเราต้องเออเราต้องใช้ไปใช้ไปชั้นบนสุดเลย
จะบุสุไปทางไหนแล้ววะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เปล่าวะ
ไม่เป็นไรพี่ มันยังมีชาอยู่พี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิดประตูเลย
เออนี่เจอแล้วเจอแล้วไปขึ้นเล
โอเค
ย
เฮ้ยเปิดประตูเฮ้ยแทงเลยเอ้าโอเคพี่ไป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 ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
โอเคบนสุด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 เลยประตูที่มันเป็นประตูอ่ะ
ที่มันมีประตู
นี่นี่นี่
ไหน
นี่นี่
ไหนวะโอ้โห
นี่โอ้ ฮะ
โอ้เด็กน้อยเด็กน้อยมาดิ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 
ไอ้นี่ key basement ไงเจอแล้วไปเลย
ไอพี่พี่ถือถือเด็กถือเด็กกันได้แบบนึงไอ้มึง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 นำหน้ามึงนำหน้าไปมึงมึงมึงเฮี้ยนั่นน่ะกูกูกูมีเด็กกูมีเด็กบูชายันเลยพี่กูกูมีเด็กบูชายันอยู่
ไปโอเคโอเคโอเค เฮ้ย เราต้องเอาตัวอะไรไปเผาวะตัวนี้เหรอ
ตัวตัวนี้ตัวนี้แต่กูมีอยู่ในมืออันหนึ่งแล้วพี่เราเราต้องรีบลงข้างล่างรีบลงข้างล่างรีบลงข้างล่างวิ่งตามกูมาติดติดวิ่งตามกูมาติดติดเลย
ติดติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
นี่นี่อาจจะต้องลงไปทางทางนี้
ใช่เหรอ
นี่ไงโอ้
เออนี่ไงเออใช่ปะ
เอ้าเอาไม่ทางนี่
นี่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 กูเปิดได้กูเปิดได้
โอ โอเคโอเค ห้องเผาใช่ไหม เผาทางไหนวะฮะ ไหนเผาเผาตรงไหนวะ
นี่นี่นี่ห้องนี้เออนี่ไง
โอ้ย เผาเลย นี่ยังต้องการอีกแปดอันเลย
มุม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 ใส่เลยใส่ไปเลยใส่ไปใส่ไปกดคลิกวะคลิกหรือ
โอเค
R หรืออะไรสักอย่าง
เผาแล้วเรียบร้อยเอานี่ยังอยู่ตรงพื้นว่ะ
เดี๋ยว
เผาดิเผาดิเผาดิ
ลองใส่ให้กูลองใส่ให้
เอ
เออเอาแล้ว
อ โอ้มันทรมานมาก
มันเจ็บปวดมันเจ็บปวดมากเลย
เจ็บมากเลยเจ็บไปดิเจ็บไปดิ
เออรอสักแป๊บไหม ว่าตอนนี้มันน่าจะแรงมากเลยนะ ว่ามีโอกาสเข้ามาไหม <laughs> ไอ้บูมมีตัวหนึ่งอะบูมอยู่หน้ากูอยู่หน้ากู
กูมีเหรอ
เออมึงถืออยู่ตัวหนึ่งหมายความว่าไงวะ
หลอกกูไม่เห็นเลย
เอาไปใส่ดิเอาไปใส่ดิเอาไปใส่ดิ
ไม่มีมันบอก you don't have anything to burn ไม่มีอะไรจะ burn กูถืออยู่เหรอใช่อ่ะกูถือเหรอ
อ๋อเหรอเมื่อกี้กูเห็นมึงถือเออตัวมึงถือตัวมึงถืออยู่เว้ย
เรามึงไงโกหกกูนะ
เออไม่โกหกหรอกอยู่หน้าได้อยู่หน้าได้
โกหกกูกูตายนะ
เออเออกูไม่โกหกหรอกเอาไปออกไปออกไปออกไปมึงนำมึงนำได้
กดกดคลิกกลางไป drop เอาไม่เห็นจะมี drop เลยพี่
ตัวมึงถืออยู่จริงๆ
ก็เหี้ยอะไรสัตว์มึงโกหกกู
ไม่ได้โกหกตัวมึงบั๊กเว้ยแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงนำหน้ากูเลยนะ
ก็เหี้ยอะไรสัตว์กูตายดิ
ไม่มึงถืออยู่
เหี้ยแม่มึงโกหกกูมาเนี่ย
ไม่ได้โกหก
ไปไปเราเราก็ไปด้วยกันนี่แหละมีอะไรเราก็น่าจะวิ่งทันถ้ามันไม่ติด speed อะ
กูไม่ทันหรอก
ปิดทำไมเล่า ปิดไปกัน ไอ้ มันไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เลยปีพ่อมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่กูกลายเป็นตุ๊กตาเลย
ไอ้บูมมึงอยู่ไหน
กลายเป็นตุ๊กตาแล้วพี่
เออเออน้ำกูหน่อยน้ำกูหน่อย
ได้เลย มีกุญแจอยู่นี่เก็บไปเลย
แกล่วงเลย
เออเฮ้ยมันต้องมีคนเป็นตุ๊กตาดำคนหนึ่ง
แต่แล้วตุ๊กตาละบูมกูลงไปเผาได้หรอวะ
โอเคเฮ้ยเราจะทำได้ก็ได้นะ
เออ
วันคืนที่แบบว่าสามารถกำจัดไอ้ผีตนนี้ออกไปได้อะ อุ้ย
นี่ไง ผมดูกูด้วยอยู่ข้างนอกอ่ะ
ได้ได้ได้กูดูให้กูดูให้ กูเป็นตุ๊กตากูไม่เป็นไร ไอพี่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอย่าอย่าลงมานะ
โอเคโอเคโอ้โหเสียงรถรถต้องคอกูเลย
พี่มันอยู่หน้าบันไดเลยพี่ พี่อย่าออกมานะ
กูอยู่หน้าประตูกูจะรอปิดประตูถ้ามันเปิด <laughs> กูจะจู้มัน
มันไม่เปิดมันไม่เปิดมันหาไม่เจอหาไม่เจอ
โอเคโอเค
หาไม่เจอ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เฮ้ย
ไอ้มันผ่านมาไปเมื่อกี้
อะไรวะ
เข้าไปเข้าไป
เฮ้ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงไม่เสียงอยู่ข้างๆวะว่าข้างบนเลยเหรอบนหัวเลย
เออมันหัวเลยกว่าจะต้องไปไป respawn ใหม่นะ
ดียังไงอะ
นี่ไง
อ๋อกระโดดเข้านี่เหรออ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไปปิดประตูละ ฮึบ
โอเคโอเค
เผาตัวเองเลยเรียบร้อย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
กลายเป็นคนปกติละ
เก็บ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 ไม่ขีดเก็บไม่ขีดเก็บไม่ขีด
โอเคเก็บแล้วเก็บแล้วกูมีแล้วกูมีแล้ว
ฮะ มึงเปิดใช่ไหมมึงเปิดใช่ไหม
เข้ามาสิวะ
บูม เล่นลิ้นเก่ง
เออ
ใครจะไปสู้ได้วะเหมือนมันแคมป์อยู่ข้างบนเลยอะ
เอาไหมเรากั้นใจอึดใจเดี๋ยววิ่งขึ้นไปข้างบนเลยป่ะ
เอ้ยวิ่งซ้ายไหมออกซ้ายอ่ะอีกทางนึงอ่ะ
โอเคไปไปเลยไปเลย ไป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  ออกซ้ายไปละมึง
ออกซ้ายเลย
ออกซ้ายไปไอ้พี่กุญแจตกเต็มเลยพี่ไปไปมึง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 ต้องขึ้นไปเอาตุ๊กตาข้างบนไปพี่ตอนเนี้ยเราอ้วเองข้างล่างไม่ได้แล้วไม่เป็นไรหรอก
เอาไงเอาไงเอาไง โอเคโอเคกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
เออนั่นแหละขึ้นไปชั้นบนสุดเลยขึ้นไปดาดฟ้าเลย
แต่ฟ้ามีอะไรอ่ะ
ดาดฟ้ามีไอ้เหี้ยตุ๊กตาหลายตัวไงยังไม่ได้เออ
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่ตุ๊กตาที่เอาไว้เป็นเครื่องป้องกันนะ
ก็ไม่เป็นไรก็เป็นตุ๊กตาที่เหลือเผาไงไม่อยากชนะเออฮะ
ไม่อะอยากป้องกัน
ไอ้สัตว์ดิ
โอเคกูมีตุ๊กตาป้องกันบุม
โอ้ตุ๊กตาเต็มเลยห้องนี้
ห้องไหน เฮ้ยบูมมันบ้าแล้ว
ไอพี่มึงอยู่ไหนกูไม่เจอมึงแล้วนะ ไอพี่กูไม่เห็นมึงแล้วนะ
อ้า โอ้ โอ้ โอ้
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยบูมบูมกูติดบั๊กกูกูติดออกไปไหนไม่ได้ โอ้ เฮ้ย ไม่นะ บูม
เป็นไงบ้างพี่
ออกได้แล้วออกได้แล้วโอ้
เฮ้ยห้องนี้เป็นตุ๊กตาเต็มเลยนะ
ไอ้บูมบูมลงล่างสุดก่อนบูมบูมบูมเผาก่อนเผาก่อนมึงต้องกลับร่างเดิม
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
กูต้องการผู้ช่วยกูรู้กูเข้าใจการเล่นอย่างถ่องแท้แล้วบูมตอนนี้กูเป็น master แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เร็วๆมาเจอกันห้องเผาเร็ว
อุ้ยสวัสดีเจ๊หน้าตาสวยดีเหมือนกันนะ
ไม่เจอ เจอตรงไหนวะ
กูเจอมันที่ห้องโถงกูรู้สึกมันกำลังตามมึงไปอ่ะ มึงปิดประตูใช่ไหมเมื่อกี้
เฮ้ยกูปิดละ เฮ้ย
เฮ้ย
รีบเผารีบเผา
โอ้ยไปเร็วมาก เรีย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 
เออเฮ้ยมันผ่านฮะไอ้บูมอย่ากูนึกว่ามันนี่ยัยเข้ามาเร็วเข้ามามึงยังเผาได้เร็วเร็วเร็ว
เผาเลย เผากูเออโอเค
โอเคโอเค อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันแคมป์มันแคมป์ กูรู้สึกว่ามันไม่มีทางลงมาห้องนี้ได้เหมือนเป็น safe zone อะบูมเข้าใจไหม
บ้า
safe zone ตรงนี้คือ safe zone เว้ย
กูไม่เชื่อ
กูเห็นมันผ่านมาหลายรอบแล้วนะตรงเนี้ย
มันแค่ไม่เปิดเฉยๆเว้ย
ไม่ไม่มันมันเป็น safe zone กูพนันในทุกอย่างที่มีเลยว่ามันจะมีวันเข้าห้องเด็ดขาด jump scare jump scare กันเหรอ
เอ้ย ปิดประตูได้ไอ้เหี้ยนี่
เห็นไหมมันเข้าไม่ได้
เออว่ะ
เออนี่ safe zone
อ้าวอ้าวลองลองลองดูมันบ้าไหมอ้าว
อ้าว
แล้วนี่คืออะไรเหรอ
อ้าววันนี้นี่ไง
อ้าว
ประตูเลย
อ้าว ไอ้พี่
อ้าว
อ้าว
อ้าว เฮ้ยไม่เป็นไรบูนี่ safe zone นี่ safe zone นี่ safe zone
ออกไป
เฮ้ย
ออกไป
อ้าวทำไงอ่ะ เฮ้ยอู้
ไป
เฮ้ย
ไป
ใจ
ปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยตายกัน safe zone เลย
Safe zone เนอะฮะ safe zone เนอะ
ไอ้หัวโล้นตรงมงเลย
เฮ้ยเรากลายเป็นคอลเลคชันตุ๊กตาเหรอฮะ แล้วก็นี่ไง โอเคพี่นี่ก็ต้องจบกันไปแล้วนะพี่นะสำหรับเกมเอ่อปาซิฟี่แปซิฟาย
เป็นไฟเป็นฟรี
เกมอะไรกันอ่านว่าไงกันก็ต้องจบไปแล้วนะพี่นะสำหรับเกมเกมนี้โอ้โหก็ถือว่ามันก็ไม่น่ากลัวเท่ากับการเล่นครั้งแรกนะพี่นะ
ใช่
เออมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมันมันก็ jump scare กึ่งแบบกึ่งฮาฮาแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็สามารถซื้อมาเล่นกันได้กับเพื่อนนะเล่นได้ถึงสี่คนเลยทีเดียวเชียวนะเกมนี้นะ
มีโหมด พี วี พี
มีโหมด พี วี พี ด้วยใช่ไหมตอนเนี้ยเออรู้รู้สึกว่าตอนนี้นี่มีโหมด
ใช่
พี วี พี อัพเข้ามาด้วยนะไม่รู้ว่า พี วี พี ยังไงวะพี่เออน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มากดไลค์กดติดตามบ่าวบูมแล้วก็พี่ซีก็ต้องขอบคุณขอบใจขอบคุณ thank you นะจุดนี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า